พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พร้อมไหมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องคปท.พี่น้องสบปส พี่น้องกองทัพธรรม พรุ่งนี้ เป็นภารกิจที่เราได้นัดหมาย กันล่วงหน้า เป็นภารกิจที่เรา เลื่อน จากวันอังคารที่ผ่านมา แต่อาจจะเป็นภารกิจครั้งสุดท้ายที่เราจะทำเพื่อชาติบ้านเมืองใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เพราะข่าวช่วงเย็นที่ผ่านมา หลังจากที่เราได้ ชม หรือฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ สองวัน และช่วงเช้าได้มีมติไว้วางใจรัฐบาลไว้วางใจนายกรัฐมนตรีที่ชื่อนางสาวแพทองทองธารชินวัตร ทั้งพรรคฝ่ายค้านและพรรคฝ่ายรัฐบาลรวมทั้งนายกรัฐมนตรีนั้น หากถามผมวันนี้ ผมขอไม่ไว้วางใจทั้งรัฐบาลและฝ่ายฝ่ายค้านครับพี่น้องครับ พฤติกรรมที่เห็น สองวันที่ผ่านมาจากกรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในหลายๆประเด็น ซึ่งเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนสนใจฟัง ทั้งประเด็นชั้นสิบสี่ กรณีอาการป่วยแล้วไม่นอนคุกแม้แต่เพียงวันเดียวของอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตร ที่พรรคฝ่ายค้านนำข้อมูล มาเสนอในที่ประชุมรัฐสภา แต่ได้รับคำตอบ จากทั้งตัวนายกรัฐมนตรีที่เป็นลูกสาว คือนางสาวแพทองธารชินวัตร และได้รับคำตอบ จากคำถามของพรรคฝ่ายค้าน โดยนายทวีสอดส่อง ว่าไอ้กระบวนการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการที่นักโทษคนหนึ่ง ไม่ต้องนอนคุกแต่มารักษาตัวยังโรงพยาบาลนั้น ถือว่าเป็นขั้นตอนปกติ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ รัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมใช้คำว่า เป็นขั้นตอนที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเรา ตั้งคำถาม และอาจจะแตกต่างกับที่พรรคฝ่ายค้านโดยนายรังสิมันต์โรม พยายามจะอธิบายพยายามจะตั้งคำถามคือ การตั้งคำถามของนายรังสิมันต์โรม ตั้งคำถามเรื่องนี้ช้าไปกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ บทบาทแบบนี้กรณีพรรคฝ่ายค้าน ต้องมีคำถามต่อการบริหารราชการแผ่นดิน ต้องมีคำถามหรือตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินที่ทำให้หลักนิติรัฐนิติธรรมมีปัญหาก่อนหน้านี้ นี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมบอกว่าไม่ไว้วางใจพรรคฝ่ายค้าน ประเด็นที่สอง กรณีของการพูดถึง ร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรหรือที่เราเรียกว่าร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ซึ่งมีเรื่องบ่อนคาสิโน มีการอภิปราย มีการพูดถึง แต่ไม่ได้ชี้ให้เห็น ไม่ได้มีความต้องการที่จะทำให้รัฐบาลรู้สึกสำเนียกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้อง สดับตับฟัง พรรคฝ่ายค้านมีการนำเสนอเพราะ พี่น้องประชาชนอย่างพวกเราที่อยู่บนท้องถนนที่อยู่นอกรัฐสภาตั้งคำถามเลยต้องออก ออกออกเอาเอาออกมาพูด นี่คือเรื่องที่สองที่ผมคิดว่าความ น่าไว้วางใจต่อพรรคฝ่ายค้านในเรื่องนี้ถือว่าลดน้อยถอยลง ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องนโยบายที่กรณีนางสาวแพทองธารได้ปฏิบัติหรือดำเนินการ แม้แต่เรื่อง เงินดิจิตอลวอลเล็ต แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบหรือได้เห็นว่า พรรคฝ่ายค้านมุ่งที่จะแก้ไขปัญหาหรือมุ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าหากมีการใช้นโยบายตัวนี้ประเทศจะเสียหายอย่างไร มีอยู่หนึ่งเรื่อง ที่ว่าที่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ ที่ถือว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนได้มาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจในรอบนี้ ก็คือเรื่องที่นายกรัฐมนตรี โอนซื้อหุ้น ก็ไม่ได้ซื้อกันไกลครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องฟัง ก็ซื้อหุ้นจ่ายหุ้นให้ลุงป้าน้าอาพี่เขยน้าเขย ได้ใช้ตั๋วสัญญา วันแรกๆเราก็งงๆไอ้ พี เอ็น พี เอ็น อะไรนี่มันคืออะไร ก็มาหาข้อมูล เข้าใจว่าพี่น้องบางส่วนก็ยังงงๆว่าไอ้ พี เอ็น มันคืออะไร ตั๋วสัญญาใช้เงินมันคืออะไร อธิบายให้พี่น้องฟังกันง่ายๆก็คือมีการซื้อขายหุ้นกัน แต่ใช้ตั๋วสัญญาใช้จ่ายเงิน ในตั๋วสัญญาระบุว่าจะจ่ายก็ต่อเมื่อทวงถาม หมายความว่าณวันนั้นหรือณวันนี้ ถ้ายังไม่มีการทวง ก็จะยังไม่มีการจ่ายเงินที่ซื้อหุ้นตัวนั้น พี่น้องพอเข้าใจแล้วใช่ไหม เขาไปเขียนในตั๋วว่าจะจ่ายก็มีเมื่อมีการทวงถาม แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังงงๆว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับความเป็นนายกรัฐมนตรี มันเกี่ยวตรงที่พรรคฝ่ายค้านบอกว่านี่คือการทำนิติกรรมอำพรางครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องจำได้สมัยนายทักษิณชินวัตรที่ตอนเป็นนายกใหม่ๆที่เคยซื้อขายหุ้นนอกตลาดจำได้ไหมครับ แล้วก็เถียงกันว่าถ้าซื้อขายนอกตลาดไม่ต้องเสียภาษี เรื่องราวก็ใหญ่โตในช่วงนั้น รอบนี้ก็ไม่แตกต่างกัน สองร้อยสิบแปด ล้านของมูลค่าจะต้องเสียภาษีกับการทำนิติกรรมอำพรางที่ว่าเมื่อกี้นั้น วันนี้นายกบอกว่าเมื่อยังไม่มีการจ่ายเงิน ยังไม่ได้มีเงินสดมาจ่าย ก็ยังไม่ถือว่าต้องเสียภาษี สองร้อย กว่าล้าน เข้าใจไหมครับพี่น้องครับ พอจับใจความได้หรือยัง หมายความว่าณปัจจุบัน ไอ้ที่ซื้อขายกัน ยังไม่ได้จ่ายแม้แต่สตางค์แดงเดียว จะจ่ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ผลประโยชน์ของชาติ เม็ดเงินภาษีที่บอกว่าต้องเอามาใช้ประโยชน์ สองร้อย กว่าล้าน ก็ยังไม่สามารถเรียกเก็บได้จากนางสาวแพทองธารชินวัตร นี่ต่างหากคือสิ่งสำคัญจากการอภิปรายครั้งนี้ ถ้านัดถ้ากรณีนี้เป็นเรื่องนิติกรรมอำพราง แบบที่พรรคฝ่ายค้านนำเสนอในที่ประชุมรัฐสภาที่เพิ่งผ่านไป ซึ่งล่าสุดอธิบดีกรมสรรพากร ก็รีบออกมาตอบคำถามสื่อมวลชนและข้อข้อห่วงใยข้อคำถามของพี่น้องประชาชนต่อเรื่องนี้ว่าการใช้ตั๋วสัญญาแบบนี้ไม่ผิดขั้นตอนทางระบบสรรพากร คือไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งผมคิดว่าถ้าหากพรรคฝ่ายค้าน ที่บอกว่าไม่ได้มี การเกียเสีย ไม่ได้เป็นพวกเดียวกันกับรัฐบาล คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญต่อชาติบ้านเมือง เป็นเรื่องสำคัญที่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีต้องไม่หลบเลี่ยงภาษีหรือต้องไม่สร้างนิติกรรมอำพรางต้องจัดการเรื่องนี้ให้บรรลุเป้าหมายบรรลุสิ่งที่พี่น้องประชาชนคาดหวังใช่หรือไม่ใช่ครับพี่น้องครับ แต่ผมดูแล้ว กระบวนการอภิปรายไม่ไว้วางใจสองวันแล้วลงมติเมื่อเช้านี้ เหมือนจะเป็นละครละครบทหนึ่ง เหมือนจะเป็นปาหี เรื่องหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นการแสดง หลังจากมีการยกมือโหวตด้วยเสียงอันท่วมท้นสามร้อยกว่าเสียง ไว้วางใจตัวนายกรัฐมนตรี มีหลายพรรคที่ไว้วางใจ รวมทั้งพรรคคนดีที่ไม่อยู่เกือกกลัวกับพรรคคนเลวแบบที่เราเห็นเห็นกันอยู่วันนี้ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ก็ถ้าอยากสมญานามตัวเองว่าเป็นพรรคคนดี ที่เห็นแล้วว่าวันนี้ตัวนายกรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในหลายๆเรื่องหนึ่งในเรื่องนั้นคือเรื่องการที่จะให้มีบ่อนคาสิโน คุณไปยกมือไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนนี้ได้อย่างไรใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ นี่คือฝ่ายรัฐบาล ส่วนพรรคฝ่ายค้านหลังจากยกมือเสร็จ ก็มาถ่ายรูป เก็บเป็นที่ระลึกยิ้มกันหน้าบานหน้าสลอนสุดท้ายแล้ว คนที่ชอกช้ำคนที่ตั้งความหวังว่าประเทศนี้จะต้องถูกตรวจสอบด้วยฝ่ายการเมืองที่บอกว่าเป็นฝ่ายค้านนั้นกลายเป็นความหวังลมๆแล้งๆของพวกเราพี่น้องประชาชนใช่หรือไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วเราอย่าไปตั้งความหวังเราเห็นแล้ว สองปีของรัฐบาล สองนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย สองปีของพรรคฝ่ายค้านของสองผู้นำฝ่ายค้านคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คนแรกและคนถัดมา ผมยังจำชื่อเขาไม่ได้เรียกว่าเท้งกันแล้วกัน เราเห็นแล้วว่าพฤติกรรมการกระทำ มันเป็นเสมือน พวกเดียวกันแทบทั้งสิ้น แล้วเราจะไปฝากความหวังไว้กับนักการเมืองพรรคการเมืองแบบนี้ได้หรือได้หรือไม่ได้ครับพี่น้องครับ เราเห็นแล้วว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจสุดท้ายแล้ว เสียงที่ยกมือในสภา คือเสียงที่จะบอกว่านายกผ่านหรือไม่ผ่าน เราคาดเดาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่ายังไงก็ผ่านแต่สิ่งที่เราจะอยากเห็น สิ่งที่เราอยากเจอก็คือการตรวจสอบรัฐบาลตรวจสอบนายกรัฐมนตรีแบบที่พี่น้องประชาชนตั้งความหวังต่างหาก เราอยากจะเห็นบทบาทของฝ่ายค้านบทบาทของสมาชิกรัฐสภาที่บอกว่าจะร่วมตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของฝ่ายรัฐบาลต่างหาก แต่วันนี้เรายังไม่เห็น เราเห็นคลิปเราเห็นเพียง การทำหน้าที่แบบขอไปที เราเห็นเพียง การทำหน้าที่ของสสที่บอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายค้านในยุคหนึ่งแล้วสมัยหน้าพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลหากมีการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ เราดูพฤติกรรมเราเห็นพฤติกรรมแบบนี้ สิ่งที่เราต้องปฏิบัติการเองสิ่งที่เราต้องดำเนินการเอง ก็คือ สิ่งที่เราจะทำในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราได้ทราบข่าวกัน เมื่อช่วงเย็นๆว่ารัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่ชื่อนายจุลพันธ์ที่ดูแลเรื่อง ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ที่มีเรื่องคาสิโน ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า เรื่อง ได้ส่งจากกระทรวงการคลังมายัง เลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว เหมือนที่เราคาดเดากัน ว่า เสร็จสิ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ กระทรวงการคลัง ต้องเร่งรีบดำเนินการในเรื่องนี้ เพราะหากปล่อยเวลาไป กระบวนการหลังจากนี้ก็จะยิ่ง เนิ่นนานไปในมุมมองของกระทรวงการคลัง การเร่งรีบเวลาให้กฎหมายเข้าไปสู่วาระการประชุมของรัฐสภาเร็วขึ้น ก่อนที่จะปิดสมัยประชุมในวันที่ สิบ เมษายนนั้น ก็จะทำให้ระยะเวลาในการคลอดกฎหมาย หรือประกาศใช้นั้น เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ สิ่งที่เราพูดกับพี่น้อง สิ่งที่เราสื่อสารกับสังคมว่า หากวันใด คณะรัฐมนตรี ผ่านร่างกฎหมาย Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจร วันนั้นพี่น้องประชาชนจะออกมาขับไล่และ คัดค้าน นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ถ้าพรุ่งนี้รัฐบาลนำเรื่องนี้เข้าสู่วาระการประชุมครม.พวกเราก็ต้องแสดงพลังก็ต้องมาให้เห็น คุณจตุพรพูดกับพวกเราสองครั้งที่ผ่านมา พูดบริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ว่า หากวันใดรัฐบาล นำเรื่องนี้เข้าสู่วาระการพิจารณาวันนั้นพี่น้องประชาชนรวมทั้งเขาจะออกมาร่วมชุมนุมบนท้องถนนอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ใช่ครับพี่น้อง รวมทั้ง ผมใช้คำว่า Big Name บ่อยก็ผมก็ขำๆคำว่า Big Name นะรวมทั้งผู้ที่พวกเราเคารพนับถือ อาจารย์นักวิชาการต่างๆก็พร้อมที่จะออกมาต่อสู้กับพวกเรา พรุ่งนี้ก็จะเป็นตัวพิสูจน์ พิสูจน์ให้เห็นว่า รัฐบาล ยังจะฟังเสียงของพี่น้องประชาชนหรือไม่ ไม่ใช่รัฐบาลคิดว่าวันนี้ รัฐบาลคือตัวนางสาวแพทองธารคิดว่าวันนี้ผ่านฉันทามติผ่านการยกมือสามร้อยกว่าเสียง แล้วคิดว่าจะทำอะไรตามอำเภอใจ นี่เป็นสิ่งที่ กำลังคิดผิดใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ คำว่าตัวแทนของพี่น้องประชาชน คำว่าตัวแทน ของพี่น้องที่เลือกตั้งเข้าไปทำหน้าที่แทน ต้องไปทำหน้าที่ที่พี่น้องประชาชนมอบหมาย ต้องไปทำหน้าที่ในสิ่งที่ไม่ทำให้ประเทศชาติเสียหายใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ไม่ใช่หน้าที่ของพี่น้องประชาชนเลือกแล้วบอกว่าให้คุณไปปู้ยี่ปู้ยำประเทศ ไม่ได้บอกว่าเลือกพวกคุณเข้าไปแล้วให้พวกคุณไปแบ่ง จัดสรรผลประโยชน์ นี่คือสิ่งที่เรากำลังเห็น เราเห็นว่าสองปีที่ผ่านมา รัฐบาลชุดนี้ และฝ่ายค้าน ทำหน้าที่ ไม่แตกต่างจากการแบ่งผลประโยชน์โดยที่เอาประชาชน เป็นตัวอ้างเป็นข้ออ้างเพียงเท่านั้นครับพี่น้องครับ หลายเรื่องหลายราว ทั้งเรื่องของการนำนัก นักโทษที่ชื่อทักษิณชินวัตรกลับมา ทั้งเรื่องของการไปดิวนู่นดิวนี่แบบที่หลายคนได้ยิน ซึ่งข้อเท็จจริงหลายอย่างมันพิสูจน์ได้จากการกระทำของทั้งพรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล หรือแม้แต่ในส่วนของพรรค ร่วมรัฐบาลเองที่เราเห็นว่าบางเรื่อง พรรคร่วมพยายามที่จะอ้างพยายามที่จะคัดค้าน พรรคฝ่ายรัฐบาลในนามพรรคเพื่อไทยแต่สุดท้ายแล้วเมื่อคุยกันผลประโยชน์ลงตัว เมื่อคุยกันเรื่องตำแหน่งลงตัว ไอ้สิ่งที่บอกว่าไม่เห็นด้วยไอ้สิ่งที่บอกว่าไม่อยากจะร่วมกับรัฐบาลในเรื่องนั้นๆ กลับเงียบหายไปใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ผมไม่เคยเชื่อมั่น ไม่เคยเชื่อน้ำคำนักการเมืองเหล่านี้ เมื่อกี้อาจารย์เจตพูดได้ดีมาก ยกตัวอย่างการเมืองแบบกลุ่มสี สีนู้นสีนี้สีนั้น อาจารย์เจตยกตัวอย่างเพื่อให้พวกเราได้ตระหนัก อาจารย์เจตยกตัวอย่างเพื่อให้เราได้รู้สึกว่าความเป็นสีมันไม่ใช่ตัวชี้วัดในความที่จะบอกว่าเรารักชาติบ้านเมืองใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เราไม่ต้องเป็นสีไหนก็ได้ แต่เราเป็นสี ที่รักชาติบ้านเมือง ความเป็นสีมันถูกนำไปใช้ จน ความ ชัดเจนมันดูถูกด้อยค่าไปแล้ว แต่พี่น้องตรงนี้ เป็นพี่น้องที่เป็นสีรักชาติ รักสถาบัน รักความเป็นพี่น้องประชาชน ผมคิดว่านี่สำคัญกว่า เราไม่ต้องไปเป็นสีให้กับนักการเมือง ที่วันนี้ก็ไปแย่งสีน้ำเงินอีกแล้ว จากเมื่อก่อนมาแย่งคำว่าสีเหลือง ตอนนี้สีน้ำเงินเท่านั้นที่จะรักชาติผมคิดว่าถ้ารักชาติแบบสีน้ำเงินที่นักการเมืองบางกลุ่มกำลังอธิบายแต่พฤติกรรมบัดซบยังไงก็ต้องด่าใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ความรักชาติไม่ใช่ไปประชุมสภาแล้วใส่เสื้อผ้าไหมสีเดียวกันแล้วไปยืนถ่ายรูปแล้วบอกว่าฉันคือคนที่รักชาติ พี่น้องประชาชนวันนี้ไม่ได้โง่แบบที่พวกคุณเข้าใจนะครับ ความรักชาติการปกป้องผลประโยชน์ชาติมันต้องแสดงให้เห็นจากพฤติกรรม มันต้องแสดงให้เห็นจากสิ่งที่พวกคุณกระทำ มันต้องแสดงให้เห็นว่าเรื่องไหนที่จะเป็นปัญหาต่อชาติบ้านเมืองพวกคุณจะออกมาปกป้อง นี่ต่างหากคือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าพี่น้องประชาชนพร้อมสนับสนุน ไม่ใช่แค่ใส่สีเสื้อ ไม่ใช่แค่พูดว่าทำเพื่อพี่น้องประชาชนแต่พฤติกรรมต่างๆกลับตรงกันข้าม พรุ่งนี้ ภารกิจเราเริ่มตั้งแต่เช้านะครับพี่น้อง เรานัดหมาย พี่น้องที่อยู่ที่กรุงเทพและพี่น้องที่ต่างที่กำลังเดินทางมาจากต่างจังหวัด เก้านาฬิกาตรงเวทีจะเปิดช่วง เก้านาฬิกาตรง แต่กิจกรรมการยื่นหนังสือกิจกรรมที่เราแจ้งกับสื่อมวลชนก็คือ สิบนาฬิกาเพราะฉะนั้นแล้ว พี่น้องที่เดินทางมาตั้งแต่เช้า ทราบมาว่า มาจากภาคใต้จะลงรถไฟช่วงเจ็ดโมง และมีพี่น้องจากภาคตะวันออกชลบุรี จากระยองจาก จังหวัดใกล้เคียงก็เดินทางโดยรถตู้มีพี่น้องจากเพชรบุรี หลายๆจังหวัดก็เดินทางมาถึงในช่วงเช้า เราเปิดเวทีตรงนี้เก้าโมงก็ให้พี่น้อง ใช้พื้นที่บริเวณ ฟุตบาทหรือว่าทางเท้านี้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องลงไปยังพื้นผิวถนน ให้พี่น้องเต็ม ในพื้นที่ให้เราทำกิจกรรมในพื้นที่ให้เต็ม หากจำเป็น พื้นที่ไม่พอ แออัดแล้ว ก็ขยับลงไปเพื่อรับฟังและทำกิจกรรมในพื้นที่ บนถนนข้างเคียงอีกหนึ่งเลน ได้ไหมครับพี่น้องครับ เราจะได้ไม่ถูก ฝ่ายบ้านเมืองไม่ได้ถูกกฎหมายเล่นงานว่าเราปิดถนนเหมือนครั้งที่ผ่านมา ข้ออ้างของฝ่ายบ้านเมืองข้ออ้างทางกฎหมายพร้อมที่จะใช้ช่องว่าง พร้อมที่จะใช้จุดอ่อนของพวกเรา มาเป็นประเด็นในการไปฟ้องร้องดำเนินคดีแต่หากเราทราบแล้วว่า เขามีเจตนาแบบนั้นเราก็ ต้องไม่ไปสร้าง เงื่อนไขให้เขาสามารถดำเนินการได้ ส่วนหากพี่น้องมากันเยอะแล้ว พื้นที่ตรงนี้ไม่เพียงพอและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปิดผิวจราจรแบบเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการอำนวยความสะดวกให้เรา เราไม่ได้เป็นคนปิดเองครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้ มาถึงตั้งแต่เช้าเวทีเปิดเช้าฟังการปราศัย การชี้แจงข้อมูล การรับรู้ข้อมูลใหม่ๆ นะครับแล้วช่วงบ่ายๆ ก็ปิดเวทีในช่วงแรกแล้วก็มาเปิดอีกครั้งก็สี่โมงเย็นนะครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาถึงตั้งแต่คืนนี้ ก็สามารถที่จะ พักบริเวณด้านหน้าเวทีได้นะครับพรุ่งนี้เช้าก็ เก็บ ที่นอนเก็บอุปกรณ์ในการ พักค้าง แล้วพรุ่งนี้เราก็จะได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน คืนนี้ ทักทายพี่น้องเพียงเท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ